ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปขุดตัว Ergo นะครับ ผ่านทาง Flypool นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามตามมานะว่า เอ๊ะทำไมผมขุดไปแล้วมันยังไม่จ่ายหรืออะไรเงี้ยครับทำไมมันไม่ตัดจ่ายออกมาสักที เกณฑ์มันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเคลียร์ให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของ immature balance นะครับ ว่ามันคืออะไร โอเค ก็จะเป็นยังไงไปชมในคลิปได้เลย สวัสดีครับ ผมพี่ใจพี Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเค ก็คลิปก่อนหน้านี้นะผมได้ทำคลิปขุดไปแล้วเนาะอ่าใครยังขุดไม่ได้เนาะเรื่องของ Ergo นะเออลืมเกริ่นนำไป Ergo นะครับผมสอนทำอ่าเซตเครื่องขุดนะครับทั้ง HiveOS ทั้งตัวอ่า Windows นะครับไปขุด Ergo กันที่ตัว pool ที่ชื่อว่า Flypool นะครับก็คือเครือของ Ethermine นะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามตามมานะครับว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะจ่ายทำไมมันไม่จ่ายสักทีนะครับเอาเป็นว่าผมให้ข้อมูลอย่างนี้ก่อนนะว่า ผมเองนะขุดไปทั้งสิ้นสองวันนะ อืมเต็มเต็มสองวันนะมันยังไม่จ่ายเลยนะเออทีนี้เนี่ย มันจะมีคำอยู่คำหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาในหน้าจอนะครับก็คือ immature balance นะครับเนี่ยนะเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะ ไปเข้าในหน้าจอตรวจเช็คแรงขุดของเพื่อนๆนะครับก็คือเข้าไปใน ergo dot flypool dot org นะครับทีนี้เนี่ยก็ใส่เลข address เพื่อนๆเข้าไปเนาะ แล้วมันก็จะมีเนี่ยคำนี้ immature balance กับ unpaid balance นะครับเอาเป็นว่า ถ้าเมื่อไหร่แล้วกันเนาะ บอกอย่างนี้ก่อนเลยถ้าเมื่อไหร่ unpaid balance เนี่ยมันขึ้นมาถึงเกณฑ์ที่ตัดจ่ายนะครับอย่างของผมผมเซตไว้ที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งเมื่อไหร่ตรง unpaid balance อันเนี้ยมันครบหนึ่งมันถึงจะจ่ายทีนี้เนี่ยเวลาเราขุดไปนะครับมันก็จะไปอยู่ใน immature ก่อนนะครับซึ่ง immature balance เนี่ยมันก็คือเป็นเงินที่เหมือนขุดมาได้แล้วเนาะแต่ว่ายัง process ไม่เสร็จประมาณนี้แหละเนาะอืมเหมือนรับออเดอร์แล้วประมาณนี้แหละนะถ้าคิดง่ายๆก็คือ อืม รอการ confirm ดีกว่านะมันเป็นเรื่องของระบบบล็อกเชนนะครับตัว immature balance เนี่ยใน Ethermine เนาะมันบอกว่า this is your immature balance นะครับ after seven twenty confirmation it will be moved to your unpaid balance automatically all fund block may affect immature kick อ่ะสรุปง่ายๆว่าคือเป็นเงินที่เหมือนจะได้แล้วนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตรวจเช็คมีการ confirm เรียบร้อยครบทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบ confirm ตี ผมตีว่า เจ็ดร้อยยี่สิบบล็อกแล้วกันนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับก็คือให้บล็อกมัน run ไปเรื่อยๆครบเจ็ดร้อยยี่สิบอัน confirm เรียบร้อยว่าเอ้ยคุณได้เงินแน่นอนนะครับตัว immature balance เนี่ยมันจะกลายเป็น mature balance ซึ่ง mature balance นะมันจะมาเทอยู่ใน unpaid balance นะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ เออเข้าใจเข้าใจประมาณนี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าตรงเนี้ยมันขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ให้รอนะครับ ใช้วิธีการรอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมา search ดู block time นะครับ block time ของ Ergo นะครับ Ergo block time ดูไงวะ อ่ะ เข้าไปใน Explorer ของมันนะครับ มันจะมีบอกไหมเนี่ย อ่ะดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ เนี่ยนะ block time ของเขานะครับ ก็ อืม ประมาณกี่นาทีเนี่ย โอ้มันก็ไม่นานมากนะครับ ตกประมาณสักครึ่งนาทีนะ อืม แล้วแต่บล็อกนะครับ ก็ตีคร่าวๆว่าอ่ะถ้าครึ่งนาทีเนาะ อืม บล็อกละครึ่งนาทีนะ เดี๋ยวมาคำนวณนิดนึงนานไหนวะเนี่ย มันบอกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็เอาครึ่งนาทีเนาะ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดห้า นะครับ นาทีนะครับ ก็คือ สามร้อยหกสิบ นาที หาร หารเท่าไหร่อ่ะ หารหกนะ อ่า เอ้ย หารหกสิบดิ เออ ก็คือประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ มันถึงจะ confirm ในบล็อกนั้นๆ ทีนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นคำตอบว่า เอ๊ะ ทำไมมันยังไม่มาเนาะ ก็คือมันค่อยๆ confirm นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ส่วนแบ่ง confirm มันทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ตั้งแต่เริ่มขุดมานะ มันค่อยๆค่อยๆนะครับ ค่อยๆรินใส่มาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อไหร่ครบตามเกณฑ์เนี่ย เดี๋ยวมันก็จ่ายเองนะครับ เนี่ยนะ คอยดูตรงนี้นะครับ unpaid balance เนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่มทีละนิดละหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ เนี่ย เห็นปะจาก ศูนย์จุดสองหนึ่ง เมื่อกี้เนาะ กลายเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ด แล้วนะครับ มันก็ค่อยๆ confirm ไปเรื่อยๆ ทีละนิดละหน่อย ละนิดละหน่อย เออ ประมาณนี้นะ เออ แล้วเดี๋ยวพอครบหนึ่งปุ๊บของผมเนี่ย มันก็จ่ายออกมานะครับ ซึ่งของผมนะ สองวันนะ กว่าจะจ่ายเนี่ย เพิ่งจ่ายไปเมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมานี้นะครับ หนึ่ง Ergo นะครับ ก็นานพอสมควรนะ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็แนะนำว่าให้รอนะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้างงๆนะ เรื่องของ immature balance เนี่ย ผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ของตัว อ่า rvn แล้วกันเนาะ เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นว่า confirm นะครับ confirm แล้วก็คือถ้าอย่างของ Ergo เมื่อกี้มันจะไปอยู่ใน unpaid นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ confirm นะครับ เนี่ย มันจะขึ้นเป็น immature มานะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญนะครับ มันก็จะอาศัยการ confirm ที่ไม่เท่ากันนะครับ ตัว rvn ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ สองร้อย บล็อกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนคล้ายๆว่า เพื่อนๆ เพื่อนๆรับเหรียญมาเข้าไปใน Exchange แล้วกันเนาะ อย่างขุด rvn เนี่ย ถ้าใครเคยขุดเนาะ พอเหรียญมันเข้าไปในตัว Binance แล้วกันเนาะ มันจะต้องรอสักพักหนึ่งกว่ามันจะ confirm นะครับ ถึงจะโยกเหรียญได้หรือขายเหรียญได้ประมาณนี้แหละนะ เนี่ยนะ ก็คือระบบเป็นระบบของเขาแล้วกัน อ่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆ เอ่อ ช่างมันเถอะนะ เอาเป็นว่ารอแล้วกันนะ ใช้วิธีการรอนะ อืม ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ขุดกันหลายเหรียญได้เลยเนาะ ช่วงนี้เนี่ย Ergo มาแรงนะครับ เพื่อนๆก็ไปขุด Ergo กันก็ได้นะ ได้รายได้ดีมากนะครับ เพราะว่าตัว Ergo เนี่ยเหมือนราคามันถูกดันขึ้นอยู่ตลอดนะ อืม ตอนนี้อยู่ประมาณสักสิบ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยนะ เดี๋ยวผมเช็คราคานิดนึง เนี่ย Ergo อุ้ย แทบจะ break high เดิมแล้วนะครับ ของวันสองวันที่ผ่านมาเนาะ เนี่ยนะ จะทะลุ สิบเก้า ไปหรือเปล่าเนาะ เช้านี้นี่แบบคือ top form มากๆนะครับ ใครมีเหรียญอยู่นี่ก็ยิ้มกุ้มกิ่มกันเลยนะครับ เนี่ย ดูดิ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค คลิปนี้คงได้ไอเดียกันนะครับว่า immature balance มันคืออะไรนะครับ จะได้แบบว่า เออ จะได้เข้าใจแล้วกันเนาะ คือของ Ethereum เนี่ย ถ้าเกิดใครขุดมาแค่ Ethereum นะ ก็จะไม่ไม่ได้เจอคำว่า immature นะครับ แต่ถ้าใครอยู่ในวงการขุดมานานเนี่ย ขุดไปหลายๆเหรียญเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ มันจะต้องมีระบบการ confirm นั่นแหละนะ อืม ว่าแต่ละเหรียญกี่บ้องกี่บล็อกอะไรเงี้ยครับ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็โอเค คลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ก็ไม่มีสรุปนะ มีแต่นี่แหละ ไปฟังดูแล้วกันนะ immature balance คืออะไรนะ อ่ะ ท้ายคลิปนะครับ ผมฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่นเหล็กพาสบูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้ว ก็เจอกันคลิปหน้าไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม